สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันในรายวิชาภาษาไทยเพื่อการอ่านและการเขียนเหมือนเดิมนะคะ เราจะเจอกันทุกวัน บ่ายวันอังคารนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องเดิมก็คือเรื่องมาตรากง กม เกย แล้วก็เกิล เรามาทบทวนก่อนที่จะทำแบบฝึกหัดนะคะ มาตรากงคือคำที่มีตัวสะกด เป็นตัว งองู ยังจำได้ใช่ไหมงองู ตัวเดียวเท่านั้น ส่วนมาตรากม คือคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกด มาตราเกยก็คือคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกด เกิลก็คือ วอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างคำนะคะ กงคำที่มีงองูเป็นตัวสะกดหรืององูอยู่หลังสุดนะคะ ก็อย่างเช่นคำว่า กลาง กลอางอกลาง ต่อไปมอม้าอยู่หลังสุดเด็กๆอยู่ทางบ้านดูนะ เด็กๆคิดคำขึ้นมาเองได้เลยนะคะคนละหนึ่งคำนะ ครูแฟนจะเขียนตัวอย่างให้ดูมอม้าเป็นตัวสะกดอย่างเช่นคำว่า คำนี้เป็นสระโอลดรูปใช่ไหมคะ ทบทวนก่อนคือดอ ดอ โอ มอ อ่านว่าดม ต่อไปยอยักษ์สะกดหรือยอยักษ์อยู่ด้านหลังนะคะ แม่เกย อย่างเช่นคำว่า สอ อัว ยอ สวย เห็นไหมคะ มียอยักษ์อยู่ด้านหลัง ต่อไปแม่โกวอแหวนสะกด อย่างเช่นคำว่า ดาว ดอ อาวอ ดาว ทีนี้เด็กๆดูค่ะว่ามันงองูอยู่หลังสุดจริง เห็นไหมคะ เป็นแม่กง มอม้าเป็นแม่กลม ยอยักษ์เป็นแม่เกย แล้วก็วอแหวนเป็นแม่เกล ทีนี้เรามาดูในส่วนของแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ 11 แบบฝึกเสริมที่ 7 นะคะ เป็นเรื่องของการสะกดคำ ซึ่งคำที่ให้มาสะกดก็คือเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กง กลม เกย แล้วก็เกลนะคะ มีทั้งหมด 5 ข้อ แต่ข้อ 1 มันเป็นตัวอย่างเลยนะคะ เรามาดูตัวอย่างก่อน ข้อ 1 อ่านว่าช้างพัง สะกดว่า ชอ อางอ ช้าง ไม้โท ช้าง พอ อะ งอ พัง อ่านว่าช้างพัง ข้อ 2 อ่านว่ากางเกง ข้อ 3 ส้มลิ้ม ข้อ 4 เฉยเมย 5 ชาวลาว เดี๋ยวครูแฟร์จะ ทำข้อ 3 ให้เป็นตัวอย่างนะคะ ข้อ 3 ส้มลิ้ม สอ โอ มอ สม ไม้โท ส้ม ลอ อิ มอ ลิม ไม้ โท ลิ้ม อ่านว่า ส้ม ลิ้ม เหลืออีก3ข้อนะคะ คือข้อ2กับข้อ4และข้อ5เด็กๆทำเพิ่มไปเองนะคะ ต่อไปมาดูหน้าถัดไปหน้าที่12แบบฝึกหัดเสริมที่8ค่ะ หน้านี้เขาให้ จริงๆแล้วค่อยเขียนตามคำบอก แต่ว่าครูแฟร์จะให้เด็กๆคิดคำที่สะกดด้วย มาตราเหล่านี้นะคะ นี่มาตราทั้ง4มาตราเหล่านี้ เขียนคิดคำขึ้นมาแล้วก็เขียนให้ครบนะคะจะเป็น มาตราละกี่คำก็ได้นะคะคือคิดให้ได้20คำนะคะ นี่มาดูต่อในหน้าที่13ค่ะหน้าที่13แบบฝึกหัดที่9นะคะ อ่านคำโดยจะให้นักเรียนนะคะฝึกอ่านคำที่มาจากมาตรากงกลมเกยแล้วก็เกิลค่ะ ซึ่งจะมีทั้งหมด20คำเดี๋ยวคุณเฟยจะอ่านให้ฟังก่อนนะคะ1รอบ ข้อที่1ไอศกรีม 2อารมณ์3อดออม4กล่อมเด็ก5ขนาดย่อม6อัยกา7อธิบาย8อันตราย9อาศัย10กระต่าย11โอ่งน้ำ12กองกลาง13ประมง14กระถาง15โกงกาง16ข้าวเหนียว17เขี้ยวแก้ว18คอมพิวเตอร์19ลูกสาว20หนาวแล้ว เมื่ออ่านเสร็จแล้วนะคะอ่านจบไปแล้วทั้ง20คำเด็กๆมาดูค่ะว่าคำนั้นๆนะคะมันสะกดด้วยมาตราแม่อะไรนะคะแล้วก็เขียน ไว้ข้างหลังคำให้ครูแฟนหน่อยนะคะอย่างเช่น ข้อที่4กล่อมเด็กเด็กๆดูนะคะสังเกตได้เลยว่าคำว่ากล่อมมันมีมอม้าเพราะฉะนั้นคำนี้เป็น มาตรากลมก็เขียนไปข้างหลังแบบนี้นะคะ คอมพิวเตอร์มอม้าก็เป็นแม่กลม แม่เกยแม่เกยมีคำไหนมีอันตรายแม่เกยก็เขียนแบบนี้ แม่กงก็คือคำว่าโอ่งน้ำ แบบนี้นะคะ สรุปภาระงานของเด็กๆวันนี้ทั้งสามหน้านะคะมีหน้าที่11ให้สะกดคำแล้วก็เขียนคำอ่าน หน้าที่12ให้คิดคำที่เป็นแม่กง เกย เกลกลมแล้วก็เขียนมาให้ครบ20คำแล้วก็หน้าสุดท้ายคือหน้าที่13ให้ฝึกอ่านแล้วก็หา keyword ของมันนะคะว่าคำนั้นๆมีงองูมอม้ายอยักษ์หรือวอแหวนสะกดแล้วก็ตอบให้ได้นะคะว่ามันคือมาตราอะไรนะคะแล้วก็ถ่ายรูปส่งลงมาใน โน้ตส่งงานวิชาภาษาไทยเสริมนะคะสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ขอบคุณค่ะ
เอออ่านหนังสือ